สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้ง เครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และต่อต้านต่อเนื่องชาวปาเลสไตน์ที่กำลังอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยในระหว่างทางด่าทอสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตลอดเพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องพลัดถิ่นขอร้องให้ทหารอิสราเอลกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากฉนวนกาซาโดยเร็วและเป็นศัตรูแค่ฮามาสแต่เป็นมิตรกับชาวปาเลสไตน์พบทหารอิสราเอลช่วยเหลือคุณปู่ชาวปาเลสไตน์ที่เดินไม่ไหวเพื่อไปส่งยังที่หมาย เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับยังคงตามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับได้ยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ยิงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสนะครับที่ตอนนี้กำลังถูกกองทัพอิสราเอลบดขยี้อย่างหนักนะครับในเมืองคานยูนิสโดยกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนั้นกองพันที่หนึ่งหกสองนะครับได้ปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสและพบพิกัดที่พบว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับจึงได้ส่งพิกัดไปให้หน่วยเครื่องบินรบเทพอิสราเอลและเครื่องบินรบเทพอิสราเอลนั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับยิงระเบิด JDAM ได้อย่างแม่นยำในใจกลางและทางเหนือของเมืองคานยูนิสในฉนวนกาซาไปได้ในที่สุดนะครับและยังสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายสิบคนด้วยกันตามรายงานข่าวที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับซึ่งกองทัพอากาศอิสราเอลนั้นก็รับพิกัดจากหน่วยกองกำลังภาคพื้นดินและหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะครับหลายจุดด้วยกันที่หน่วยกองกำลังภาคพื้นดินและหน่วยข่าวกรองอิสราเอลรายงานมาว่ามีฮามาสนั้นประจำการอยู่ตรงไหนนะครับก็จะทำการยิงระเบิด JDAM ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจะส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเดือนดับสยองจำนวนมากเลยนะครับพี่น้องโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นได้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือโยบาลต่อไปอีกแล้วนะครับไม่น่ารอดแน่นอนโดนกองทัพอิสราเอลเล่นงานโจมตีถล่มยับเยินซะขนาดนั้นนะครับงานนี้อยู่ดีไม่ว่าดีแทนที่จะอยู่ด้วยกันกับประเทศอิสราเอลดีๆนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับถ้ารักกันให้อภัยกันนะครับแต่งานนี้เมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสบุกไปเล่นงานโจมตีประเทศอิสราเอลก่อนในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแบบนั้นก็ต้องถูกกองทัพอิสราเอลตามกวาดล้างด้วยอาวุธหนักต่างๆนะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับต้นๆของโลกนะครับงานนี้ ก็ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกินระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมาด้วยน้ำมือของระเบิด JDAM อิสราเอลที่ถือว่าเป็นอาวุธหลักในการโจมตีฐานที่มั่นขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ว่าได้นะครับรวมถึงปล่องอุโมงค์ใต้ดินด้วยนะครับที่ระเบิด JDAM ทำงานได้ดีนะครับทำลายใส่ไม่ยั้งแบบนี้เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ไปเลยทีเดียวนะครับส่วนกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับดาวไปเรียบร้อยแล้วนับหมื่นนายแล้วนะครับตามรายงานที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านั้นมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกต่อต้านจากชาวปาเลสไตน์อย่างต่อเนื่องและโดนด่าทอสาปแช่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับจากชาวปาเลสไตน์ที่กำลังอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับที่ประชาชนชาวปาเลสไตน์เหล่านี้บอกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสทำให้พวกเขาต้องพลัดถิ่นและเดือดร้อนแบบนี้นะครับทั้งที่ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายคนเสวยสุขอยู่ทั้งต่างประเทศหรืออยู่อุโมงค์ใต้ดินนะครับแต่ประชาชนชาวปาเลสไตน์เหล่านี้ต้องอยู่อย่างลำบากยากแค้นนะครับที่เกิดขึ้นเพราะฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เอาเปรียบชาวปาเลสไตน์นะครับทั้งเอาเงินที่ชาติมุสลิมบริจาคให้ชาวปาเลสไตน์มาพัฒนาฉนวนกาซาแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นกลับเอาไปซื้ออาวุธขุดรูอุโมงค์ใต้ดินและทำอีกหลายอย่างนะครับเพื่อการก่อการร้ายไม่ได้ทำเพื่อชาวปาเลสไตน์แม้แต่น้อยและนำเงินเหล่านั้นไปให้เหล่าผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเอาไปเสวยสุขในต่างประเทศนะครับไม่เห็นหัวประชาชนชาวปาเลสไตน์บ้างเลยนะครับงานนี้ชาวปาเลสไตน์ที่เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสกำลังจะพ่ายแพ้ต่อกองทัพอิสราเอลนะครับจึงได้ออกมาประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นไม่ได้รักชาวปาเลสไตน์อย่างที่คิดไม่ได้รักฉนวนกาซาอย่างที่คิดรักแต่พวกพ้องตัวเองทั้งนั้นเพราะที่ผ่านมานั้นก็มีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปขโมยอาหารการกินที่ ยู เอ็น มอบให้ชาวปาเลสไตน์ซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็เอาปืนไปจี้รับอาหารก่อนใครแล้วก็ปล้นรถบรรทุกของ ยู เอ็น เอาไปเก็บไว้ในคลังอาหารหรืออุโมงค์ใต้ดินของพวกเขาก่อนที่จะถึงมือชาวปาเลสไตน์ที่เป็นคนหมู่มากในฉนวนกาซานะครับงานนี้ทำให้ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากออกมาด่าทอต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากเลยนะครับในระหว่างการที่เดินทางอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับในถนนที่กองทัพอิสราเอลจัดไว้ให้ที่มีคลิปเผยแพร่ประจำนะครับว่าชาวปาเลสไตน์นั้นออกมาต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่พวกเขากดขี่มานานและใช้โอกาสนี้ขอร้องให้ทหารอิสราเอลกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากฉนวนกาซาโดยเร็วนะครับจะได้ไม่ต้องมีการเอารัดเอาเปรียบ ชาวปาเลสไตน์จากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอีกต่อไปในอนาคตนะครับงานนี้คาดว่าทั้งชาวปาเลสไตน์และชาวโลกจะได้เห็นการหายสาบสูญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยเร็วแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อลบฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกให้ได้และเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีต่อชาติอิสราเอลต่อไปนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีความน่ารักบ้างนะครับในภาวะสงครามแบบนี้เมื่อได้มีเหตุการณ์ที่คุณปู่ชาวปาเลสไตน์นะครับที่กำลังอพยพเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่กองทัพอิสราเอลจัดไว้ให้นะครับเพื่อหนีออกจากบริเวณที่มีการสู้รบกันนะครับและเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้คุณปู่ชาวปาเลสไตน์เหล่านี้เป็นโล่มนุษย์นะครับในการที่จะถูกกองทัพอิสราเอลบุกมากำจัดส่วนคุณปู่ชาวปาเลสไตน์เหล่านี้ก็เหมือนว่าจะเดินไม่ไหวนะครับพี่น้องแต่แล้วก็มีความใจดีจากทหารอิสราเอลนะครับก็ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณปู่และผู้สูงอายุชาวปาเลสไตน์เหล่านี้นะครับให้สามารถเดินทางต่อไปได้นะครับโดยการพยุงและช่วยเหลือให้ข้าวให้น้ำต่างๆนะครับเพื่อให้คุณปู่ชาวปาเลสไตน์เหล่านี้สามารถไปยังที่หมายได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ารักอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องและเป็นเหตุการณ์น่ารักในภาวะสงครามด้วยนะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าทหารอิสราเอลนั้นเป็นศัตรูกับแค่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเท่านั้นนะครับแต่สำหรับชาวปาเลสไตน์แล้วที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทหารอิสราเอลก็เป็นมิตรช่วยเหลือตลอดมานะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นประเทศอิสราเอลก็ช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์อยู่จำนวนมากอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องที่ทั้งหางานให้ทำจ่ายน้ำจ่ายไฟให้นะครับและอีกหลายอย่างที่ประเทศอิสราเอลช่วยเหลือฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงค์นะครับที่มีชาวปาเลสไตน์อยู่จำนวนมากนะครับแต่ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตัดสินใจบุกปลิดชีพสังหารหมู่ชาวอิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลนั้นก็พยายามจะกำจัดแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างเดียวนะครับและก็มีการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ร่วมด้วยนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าจะนับว่าชาวปาเลสไตน์และกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นพวกเดียวกันนะครับกองทัพอิสราเอลนั้นก็แยกอยู่นะครับว่าคนนี้คือฮามาสคนนี้คือชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์นะครับงานนี้คาดว่ากองทัพอิสราเอลเมื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้แล้วก็จะสามารถได้ใจชาวปาเลสไตน์เพิ่มได้ด้วยนะครับพี่น้องต่อไปต้องรอคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ